สวัสดีนะครับ roam fishing TV นะครับ ผมจะมา สอนทำเหยื่อนะครับ ไม่ได้สอนครับทำเหยื่อให้ดูครับ นี่ครับ จากปากกาครับ ทำแบบนี้นะครับ มัน คล้ายๆเหยื่อบัตเบดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วิธีทำยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ อุปกรณ์ของเราที่ผมบอกว่า มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ หนึ่งก็มีปากกา นี่เลยปากกาแบบนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็มีลวด ลวดก็ประมาณน่าจะ 0.5 มิลนะครับ ขนาดลวด ใหญ่กว่านี้ก็ได้ มีคัตเตอร์ มีคีมตัดลวดนะครับ ก็ ฝาเครื่องดื่มชูกำลัง ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตามผมนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเบ็ดเดี๋ยวผมเอามาให้ดูทีหลังนะครับ ผมยังไม่ได้หามาไว้นะครับ คือ ผมแค่จะเอาอุปกรณ์หลักๆ ที่ว่าต้องมีนะครับ มาให้ดูก่อน เดี๋ยวจะมาดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ จัดเตรียมสถานที่ก่อน ผมโต๊ะค่อนข้างรกนะครับทำเบ็ดจิกด้วยครับ เนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา วัดขนาดแล้วก็ ตัดดูนะ นี่ครับ ผมก็จะใช้เป็น3 เซนก่อนนะครับ ถ้าเกินนี้มันน่าจะยาวไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณ3 เซนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เรามาลองวัดขนาดลวดกันดูก่อนนะครับ เราต้องเผื่อใส่ตัวเบ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพับปลายลวดก่อนนะครับ พับเผื่อๆไว้ด้วยนะครับ ก็ เนี่ยนะครับผมเผื่อไว้ประมาณ 11 10ประมาณ10 เซน โดยประมาณนะครับ บีบปลายลวดให้มันเล็กๆหน่อยนะครับ มันใส่ไม่เข้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองแหย่เข้าไปดูนะครับ โอเคครับ เข้าไปแล้วนะครับ ตรงส่วนปลายเราจะใช้ โผล่ไว้ ประมาณนี้พอนะครับ เอาไว้เกี่ยวเบ็ด เดี๋ยวเราจะใช้สปิดลิง ใส่ตรงนี้อีกทีนะครับ ส่วนท้ายก็ จะใช้ ประมาณ2เซนก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาตัดเลยนะครับ พับเข้าหากันแบบนี้นะครับ ใช้ครีมช่วยนิดหน่อยครับ ตัดที่มันเกินออกไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวส่วนท้ายผมจะแก้ไขใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเหลือก้านลวดไว้เส้นเดียวครับ นี่ครับ ก็เอาประมาณสัก1เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะตัดปลายออกนะครับ ผมตัดลวดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวมาทำใบพัดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดใบพัดกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัดตามรูปนะครับ นี่ครับผมใช้เป็นเทป หนังไก่นะครับ แล้วก็ติดไปเลย แล้วก็ตัดนะ ติดแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาวาดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยว ก็จะมาตัดกันนะครับ เนี่ยครับหัวท้ายผมก็จะพับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เราก็ลอกออกได้เลย มาดัดกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้ครีมนะครับ ประมาณเอานะครับ ใช้ประมาณนี้นะครับ พับ ไปด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำตรงกันข้ามนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเจาะรูนะครับ หลังจากนี้ เจาะรูก็ ใช้มีดเลยนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาประกอบ เข้ากับเหยื่อดูนะครับ เดี๋ยวง้างลวดออก เราก็จะได้ใบพัดแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ก็คือกาวร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหยอดเข้าไปตรงนี้ครับ ระวังใบพัดนะครับ เดี๋ยววางไว้บนกระดาษก่อนนะครับ นี่นะครับเหยื่อผมใส่เบ็ด3ทางไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า action มันจะเป็นยังไงแล้วก็ ปลามันจะกินหรือเปล่านะครับ ไปชมกันครับ